รีวิวติดฟิล์มรถยนต์ Toyota VELOZ ด้วยฟิล์ม Lamina CERAMATRIX วันนี้นะครับก็มีรถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่งของค่าย Toyota มาติดฟิล์มกับเรา นั่นก็คือรถยนต์ Toyota VELOZ ที่ราคา 7-8 แสนบาท เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมกันว่าลูกค้าจะเลือกฟิล์มอะไรกับรถยนต์ Toyota VELOZ สีแดงคันนี้ วันนี้ก็มีลูกค้าติดต่อจองคิวติดฟิล์มรถยนต์กับเราผ่านทาง LINE แอด ลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นสายตาดีและชอบแบรนด์ LAMINA เราจึงแนะนำฟิล์ม LAMINA รุ่นท็อปที่สุด นั่นก็คือ Lamina CERAMATRIX ซึ่งเป็นรุ่นที่ทางช่างแขกได้ทดสอบแล้วว่ากันความร้อนดี วิสัยทัศน์ดี โดยสูตรในการติดตั้งวันนี้ เป็นแบบเข้มๆ ดูดุดันและได้ความเป็นส่วนตัว นั่นก็คือครึ่งหน้าของรถบานหน้ารวมถึงผู้คนขับติดฟิล์มรุ่น Lamina CERAMATRIX L15 ความเข้มอยู่ที่ 60% ส่วนครึ่งหลังของตัวรถทั้งหมดติดฟิล์ม Lamina CERAMATRIX รุ่น L05 ความเข้ม 80% ค่าที่ส่งมาจากโรงงานรุ่น L15 ค่าแสงส่องผ่านอยู่ที่ 19% เรียกฟิล์มความเข้ม 60% ค่ากันความร้อนโดยรวมอยู่ที่ 70% รุ่น L05 ค่าแสงส่องผ่าน 5% เรียกฟิล์มความเข้ม 80% ค่ากันความร้อนโดยรวมอยู่ที่ 77% เพื่อให้แน่ใจในค่ากันความร้อนที่โรงงานส่งมาให้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบฟิล์ม LAMINA ทั้ง 2 รุ่นนี้กัน เดี๋ยวตามมาชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องทดสอบฟิล์มของบริษัทไทย ซี แซด ฟิล์มค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบฟิล์มติดรถยนต์ Toyota VELOZ โดยวันนี้เราจะทดสอบฟิล์ม Lamina L15 ที่ติดบานหน้า Lamina L05 ที่ติดในส่วนของรอบคัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตัวไหนกันร้อนได้ดีกว่ากันนะคะ โดยบานหน้า L15 จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนรอบคัน L05 จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิของห้องนะคะ อยู่ที่ 26 องศาทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ก็จบกันไปสำหรับผลการทดสอบฟิล์ม Lamina CERAMATRIX นะครับ ก็สังเกตได้ว่าอุณหภูมิของห้องเนี่ยอยู่ที่ 30 องศาด้วยกันทั้งคู่นะครับ อุณหภูมิก็สูงขึ้นประมาณ 3 องศากว่าๆถึง 4 องศานะครับ ซีรีส์นี้มีค่ากันความร้อนที่ใกล้เคียงกันนะครับ เนื่องจากเป็นรุ่นเดียวกันตระกูลเดียวกันนะครับ แล้วก็ถือได้ว่ามีค่ากันความร้อนที่สูงมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบผลการทดสอบฟิล์ม Lamina CERAMATRIX เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็จบกันไปสำหรับการทดสอบฟิล์มนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าฟิล์ม LAMINA รุ่น CERAMATRIX กันความร้อนได้อย่างดีเยี่ยม สมกับเป็นฟิล์มรุ่น top ที่สุดของ LAMINA เลยทีเดียว ต่อมาเดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการติดตั้งฟิล์มของบริษัทไทย ซี แซด ฟิล์มกันได้เลยครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการติดตั้งฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ารถยนต์ Toyota VELOZ สีแดง เมื่อเราได้ทำการติดตั้งฟิล์มดำแบบเข้มๆ ก็จะทำให้รู้สึกถึงดีไซน์ที่รถดูดุดันขึ้น จากรถแนวครอบครัวก็จะกลายเป็นรถแนววัยรุ่นเลยทีเดียวสรุปสูตรติดฟิล์มรถยนต์
Okay.
Toyota VELOZ คันนี้นะครับ ครึ่งหน้าของตัวรถทั้งหมดก็จะติด L15 ความเข้มที่ 60% ถือว่าติดค่อนข้างเข้ม แต่ยังขับได้ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางวันก็จะขับง่ายเย็นสบาย รวมถึงอาจจะไม่ต้องใส่แว่นกันแดดเวลากลางวันในขณะขับขี่ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้มีความเข้มอยู่แล้ว เป็นการกรองแสงแดดไปในตัว แต่ถ้าเราขับกลางคืนก็อาจจะต้องใช้สมาธิในการขับขี่ แต่ก็ยังถือว่าขับได้ปกติ เหมาะมากนะครับสำหรับวัยรุ่นสายตาดี ครึ่งหลังของตัวรถทั้งหมดก็จะติดฟิล์มรุ่น L05 ความเข้มที่ 80% ถือว่าเป็นรุ่นที่เข้มที่สุดก็จะได้ประโยชน์จากค่ากันความร้อนได้สูงสุด คนนั่งด้านหลังก็จะเย็นสบาย รวมถึงประโยชน์จากความเข้มของฟิล์มทำให้สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังรถได้ คนด้านนอกก็จะมองไม่เห็นคนด้านในรถนะครับ ด้วยคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกนั่นเอง สุดท้ายแล้วเราก็จะมาดูราคาติดฟิล์มรถยนต์คันนี้กัน รถยนต์ก็เป็นไซส์ SUV ไซส์ใหญ่ขนาด 7 ที่นั่ง เราก็ติดให้ลูกค้าเพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้น ก็จบกันไปสำหรับรีวิวการติดฟิล์มรถยนต์ Toyota VELOZ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดฟิล์มกับเราก็สามารถเข้ามาปรึกษากับช่างแขกได้ที่เบอร์ 083 414 6461 หรือ Line @czfilm และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ